ครับผมวันนี้มาพบกับ Mazda เซเว่น นะครับ รถกระดุมของญี่ปุ่นนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งกริ๊งๆก็ดีนะครับ ครับเอ่อกันนี้ก็ร่วมกันทำบุญกับ ยูนิเซฟ นะครับ UNICEF for Every Child นะครับ ช่วยเด็กๆทั่วโลกนะครับ ที่ขาดอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็อยู่ในสภาวะสงครามหรือความไม่สงบทางการเมืองด้วยนะครับ รวมถึงภัยธรรมชาติด้วยนะครับ รวมถึงขาดแคลนการศึกษาด้วยนะครับ ยูนิเซฟไปทั่วโลกนะครับ ใช่ฮะ ยูนิเซฟไปทั่วโลกนะครับ ไปกับ ยู เอ็น นะครับ เราสามารถร่วมกันบริจาคได้โดยผ่านบัญชีองค์การยูนิเซฟเข้าบัญชีองค์การยูนิเซฟนะครับ ได้ผ่าน e-banking นะครับ ของธนาคารกรุงเทพ บัญชีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็เซฟหน้าจอไว้ จากนั้นก็มาสแกน คิว อาร์ Code นี่นะครับ ติดต่อท่านเจ้าหน้าที่ หรือจะสแกน Official Line ก็ได้ครับ UNICEF Donation นะครับ แล้วก็เอาสลิปที่สแกนหน้าจอไว้นะ สลิปโอนเงินนะฮะ ส่งให้ท่านเจ้าหน้าที่บอกว่า ขอใบอนุโมทนาบัตร หรือขอใบกำกับภาษีก็ได้นะครับ ช่วยยูนิเซฟนะครับ ยูนิเซฟช่วยเด็กๆทั่วโลกครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรถกระดุมครับ รถกระดุม ฟังไม่ผิดหรอก รถกระดุม เทียบกับมือนะครับ นี่คือมือ และนี่คือรถนะครับ อันนี้เป็น Mazda นะครับ นี่เป็นรถจิ๋วในยุคนั้นเลยนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าตอนนั้นเนี่ยได้มาโดยเครื่องดื่ม หรือว่าได้มาโดยการสะสมนะครับ กระชับปองหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นชุดเล็กนะครับ สะสมสำหรับท่านสุภาพบุรุษนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผ่านมาหลายปีพอสมควรแล้วล่ะ Mazda เซเว่น นี่แหละครับ แต่ว่ารุ่นไหนผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ต้องไปเช็คเอานะครับ ของไดโดโทมิกะ ของ Tomy Daido นะครับ Made in นั่นแหละฮะ China นะครับผม Tomy Daido นะครับ อันนี้เป็นรถจิ๋วนะครับ นานๆเราจะมาโชว์กันนะครับ เล็กไหมฮะ กระติ๋วเดียวรถกระดุมล้อกระดุม นี่เป็นรถจิ๋วนะครับ จิ๋วจริงๆ ถ้าเทียบกับขนาดกระป๋องโค้กแล้วจะคิดว่าจิ๋วมากนะครับ ถึงจิ๋วอย่างนี้มีห้องคอนโซลห้องโดยสารด้วยนะครับ ห้องคนขับด้วยนะครับ นี่ฮะ มีห้องคอนโซล มีที่นั่งด้วยนะ มีที่นั่งสองที่นั่งด้วย เห็นเบาะไหมครับ ดำๆนั่นคือเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่ง คาดว่าน่าจะเล็กเกินกว่าจะใส่พวงมาลัยเข้าไปนะครับ พวงมาลัยไม่มีนะ ด้านหน้ามีแต่เบาะนั่ง สมมุติถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นรถกับเบาะนั่งนะครับ ก็เป็นงานเก็บที่ดีนะครับ นี่นะครับ โทมิกะไดโด มาสด้านะครับ รถคลาสสิกนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมบริจาค ยูนิเซฟ ด้วยนะครับ UNICEF for Every Child ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ